ผม FK ฟ็อกคุงในเกมทีวีเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม เอนะครับ เออ ซึ่ง ตอนนี้ก็ดำเนินกันมาใน part ที่สามแล้วนะ ครับก็ ก็เอ๊ะถ้า เดี๋ยวก็จะมีผมเดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวไม่ไม่กี่วันหรอกมั้ง เดี๋ยวจะมีของมารีวิวนะครับสั่งมาแล้วนะ ผมสั่งของมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันแล้วถ้ายอด sub นะครับถึง เออยี่สิบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมีของแจกกันแล้วกันนะครับ sub ไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยว แฟนขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะ ที่อยู่ด้วยกันนะครับทำเออ ให้ผมมียอด sub สิบห้า subscribe ถึงวันนี้นะครับก็ถึงจะไม่เยอะแยะมากมายอะไรนะครับแต่ก็ มันก็เป็นเอ่อความ ชอบและความภูมิใจนะครับ อย่างน้อยผมมียอด sub ขึ้นแล้วนะครับ นะครับก็ คือเรามีแค่นี้ก็ดีใจแล้ว นะไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะครับ นะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงเกมหน่อยนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวก็เราพยายามใช้มันเป็นแฟนกันนะครับทำยังไงดีอะเอา อ่า โคลิโคลิมาปลูกเนาะ อะไรวะ พริก เอาโคลิมาปลูก มึงอยู่ไหนเนี่ยโคลิ โอเคไปแล้ว แล้วก็เรียกซาร่ามา แล้วให้ซาร่า อ่ะ ให้แล้วเราก็ให้ซาร่ามามา ดูทีวี เอา อืม ไปดูทีวีก่อนให้ซาร่าไปดูทีวี ไปดู โอเคฉันดูเสร็จแล้ว ให้โกบลิ โกบลิก็มามาไหม กำลังเดินมานะครับโกบลิกำลังเดินมา อืม โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะ เออ ผมได้ไปซื้อนี่มาใหม่แล้ว แล้วตอนนี้ตังค์เราก็มี สองพันหนึ่งร้อยซิมลิออน นะครับ เออ ดูโทรทัศน์อยู่นะ เออ ผมลืมไปจำได้ไหมที่ผมพูดว่า วันหนึ่งสร้างบ้านใหม่ให้ตัวละคร หนึ่งอัน แต่ว่าอะไรครับ แต่ว่าตังค์ผมไม่พอ ตอนนี้ตังค์เรามีพอแล้วนะ เออ เอา ประมาณนี้แล้วกัน พันห้า ให้บ้านมันอยู่ เออเออเออ อ้าวโอเค อะไรวะ เปิดไม่ ห้าพัน ไปครับ ไปเลย <coughs> เอ่อ เอา อันนี้เอาอะไรดีอะ เอาผู้หญิงก่อนไหม เอาผู้หญิงก่อนนะครับ เอาผู้หญิงก่อน ผม สีนี้ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เรามา สร้าง เออ เพื่อนผมดีกว่า ทำ YouTube เหมือนกัน ซับมาผมอีกนะครับ ไม่ใช่ นะครับ ก็คือ มิสเตอร์ซัน ทีวี ครับ หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเราเป็นอะไรนะ โมเล็กซ์ เอ็ม เอ็มล็อก หรือ โมเล็กซ์ อะไรไม่รู้นะครับ ซันเป็นคนสีผิวประมาณนี้ อืม เออ ซันจะไม่ใช่อย่างนี้ ซันน่าจะเป็น ไม่ใช่อ่ะ มันปรับหน้าไม่ได้เหรอ มิสเตอร์ซันทีวี เออ อืม ซันน่าจะแหลมๆประมาณนี้ นะ เอ๊ะ อันนี้ดีกว่า แล้วนี่หน้ามิสเตอร์ซันจะประมาณนี้ แล้วก็ หน้ามิสเตอร์ซันประมาณนี้ ผมไม่ใช่ทรงนี้ ผมมิสเตอร์ซันจะออกเป็นเออแบบนี้ เสื้อจะไม่ใส่นี้ ตา ตาจะดำ จะดำ ตาจะโตๆหน่อย อันนี้แต่ผมจะให้ใช้ตานี้ <laughs> เออชุดมิสเตอร์ซัน มิสเตอร์ซันทีวีจะ ใส่ เสื้อยืดเกงค่อนข้างเรียบร้อย เรียบร้อยหน่อย ดูผมรู้แล้วว่าเราจะให้มิสเตอร์ซันใส่ชุดไหนดี ผมจะให้มิสเตอร์ซันใส่ นี่เสื้อตัวนี้ ใส่ชุดสูทมากเลยนะครับ กางเกงมิสเตอร์ซันจะเป็นคนเรียบร้อย โอรัสไป โอเคนี่ มิสเตอร์ซัน มิสเตอร์ซันจะเป็นคนประมาณนี้ รองเท้านักเรียนก็เออรัด ดีหน่อยโอเค อะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ มิสเตอร์ซันจะไม่ใส่แว่นนะครับที่ไม่ใส่แว่นเพราะเวลไม่ถึง นี่นะครับมิสเตอร์ซันทีวี นะครับถ้าเอ่อมิสเตอร์ซัน เนี่ยนะ ดูนะครับก็ <laughs> ก็ขอให้มิสเตอร์ซันทีวีดูด้วยนะ อ๋อนี่คือส่วนของบ้านมิสเตอร์ซัน เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านมิสเตอร์ซัน อันนี้ เราเอ่อทีวี มิสเตอร์ซัน ทีวีกันเอาที่นอนก่อนดีกว่าเตียงนอน มิสเตอร์ซันมีน้องมิสเตอร์ซันมีน้องชื่ออะไรวะ ซันมีไอ้ซันมีน้องชื่ออะไร แซมเซอะไรไม่รู้นะไม่รู้จำไม่ได้ละ เราจะเอาเตียงที่มันถูกๆครับแต่มันก็ไม่มีครับแล้วมันจะนอนตรงไหนนะครับ ให้ไอ้มิให้ไอ้ซันไปอยู่ ปล่อยมันครับ ครับเดี๋ยวเรา เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปบ้านโกโบริตัวละครเอกของเรา อ่ะไปบ้านโกโบริไหนว่าบ้านโกโบริ นี่บ้านโกโบริอ่ะเรามาบ้านโกโบริ โกโบริคุง อ่ะโอเค นี่บ้านโกโบริอ่ะโอเคนะโกโบรินี่ เสร็จแล้วเราเรียก มิสเตอร์ซันมา โอเคเนี่ยมิสเตอร์ซันปึ๊บ มิสเตอร์ซันมานี่ อ่ะ เอาผมสั่งโกโบริอ่ะเนี่ย ตอนนี้เราจะเป็นตัวโกโบริอ้าวเป็นไม่ได้ โอเค โอเคนะครับโกโบริ อ้าวไล่ซันแล้วมึงก็ไม่เข้าบ้านเนอะ ให้มิสเตอร์ซันมาดูทีวีดีกว่า อ้าว เออ นี่คือโกโบริ ไป ให้มันเอามันคุย ถ้ามันคุยโกโบริ ให้มันคุยกัน โอ้เลเวลเจ็ดอะ จะเจ็ดอยู่แล้วเลเวล เอาอันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน มันคุยกัน โอเค ให้ไอ้ ไอ้มิสเตอร์ซัน เฮ้ย เออให้มันนอนด้วยกันได้ปะวะครับ เออ ตอนนี้เราคิดแผนชั่วร้ายนะครับ เราจะให้ ไอซาร่า ซาร่านะครับ นอนกับโกโบริ นะครับ โหชื่อชื่อมึงซะฝรั่งเลยนะ หน้ามึงอย่างคนจีน ไป โกโบริ เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ โกโบริมานอน โกโบริมานอนแล้ว ซาร่า อ่า ซาร่า รอก่อน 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 เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยว เราจะรอให้ไอ้โกโบรินะครับ มันไปนอนนะครับ <coughs> จุดประสงค์นั่นเอง แล้วซาร่า ซาร่ามึงก็มา นอนแต่ไม่ได้เหรอ โห ซาร่า ไล่ซาร่ากลับบ้านก่อน ให้ซาร่ากลับบ้าน โอเค บ้าน เฮ้ย เอ้ย เหี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านของเออมิสเตอร์ซัน เรารีบไปด่วนเลยนะครับบ้านมิสเตอร์ซันไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อบ้านของมิสเตอร์ซันเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีที่นอนด้วยอะตังค์ไม่พออะ ตอนนี้ให้มีที่นอนเดียวพอไหมอะ ให้มันมีที่นอนเดียวพอหกร้อย ไป ประมาณนี้ โอเค ให้นอนนี้ แล้วมึงอยู่ไหน มิสเตอร์ซัน ไม่ใช่ ไปนอน อ่าไปนอนโอเคคนไปนอน เออก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสร้างบ้านของใครก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอยากให้ผมสร้างบ้านของใครนะครับแต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับแต่เออมิสเตอร์ซันทีวีนะครับคงไม่ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่า มันเป็นเพื่อนผมอยู่แล้วนะต้องเข้าใจกันดีนะแหมนะครับจะไปสร้างบ้านมิสเตอร์ซัน ทีวีเสร็จแล้วนะ มันชื่ออะไรวะ อ้าว ไม่มีตู้เสื้อผ้าครับ เฮ้ย เอาเป็นว่าเออ เนาะ ไปดูตัวบ้านมันก่อนไหมอะ บ้านมิสเตอร์ซันทีวีนี้แม่งสวยบ้านกูอีก นะอยู่ด้วย ประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ เฮ้ยไม่เอาฝังตื่นมึงตื่น เอามาอยู่ตรงนี้ อีห่า เฮ้ยมันเกาตูดดิเมื่อกี้มันเกาตูดครับโอเคงั้นก็ ถ่ายรูปเก็บไว้ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ